อ่ะสวัสดีนะครับ แป้นสวัสดีค่ะ ค่ะยัง เอากินหญ้าก่อนลูกอ่ะกินแตงโมไหม อ่ะวันนี้เรามีแตงโมนะครับ เราก็จะมากินกับแม่แป้นเรานะ แป้นหิวหรือยัง หิวเหรอ ฮะ แป้นหิวเหรอคะ แป๊บนึงกินด้วยกันนะ โอเคนะครับผมวันนี้กินแตงโมด้วยกันนะโอ้โหเป็นแตงโมนานมากที่ไม่ได้กินนะฮะ อร่อยปะเนี่ย เอ๊ะแตงโม อะไรแตงโมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ไม่แดงเลยนะเป็นไร อร่อยอยู่ อร่อยมาก กินไหม แป้งกินไหมลูก แป้งกินหรือเปล่า หืม หิวเหรอ แป๊บหนึ่งทำไงคะเวลาขอกินทำไงลูก ขาทำไงลูกขอบคุณค่ายัง จะเอาอย่างเดียวเลยอ่ะไป อร่อยไหมคะ อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอ แป้นหิวเหรอ แป้นหิวแล้วค่ะ ทำขายดีรถทำขายดีสวยเลย ขอบคุณค่าพ่อยัง ขอบคุณค่าพ่อยัง อร่อยค่ะ อร่อยเหรอแป้น โอ้นะครับผมเนี่ยแตงโมเราวันนี้ เราไว้นานนะเราแช่ตู้เย็นไว้นานก็อาจจะ มันจืดแล้วนะครับคือ ไม่หวานละ นะนี่ก็แต่น่ากินอยู่นะครับ อือ อ้าปากลูกอ้าปากบน มายื่นมาไหนลูกยื่นมา บนไหนค่ะบนไหน อ่ะ บนไหนค่ะอ้าปากหน่อยเร็วมาไม่ถึงครับไม่ถึง อืมอ่ะอร่อยไหม อร่อยไหมลูก อร่อยเหรอคะ วันนี้บรรยากาศดีนะครับวันนี้อากาศดีมากนะครับผม ก็ ไม่ร้อนนะครับแล้วก็ฝนก็ไม่ตกด้วยนะครับอากาศมืดๆนะครับเหมือนเหมือนว่าฝนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะครับผมอากาศดีมากวันนี้อากาศดีนะลูกเนาะ เนาะ ใช่ไหม แป้นอาบน้ำแล้วเนาะ สวยไหมครับวันนี้อาบน้ำแล้วนะครับผมสวยมากเลยนะครับผมนะแป้นสวยมากนะคะ รู้ตัวไหม อ่ะบนบนบนไหนบนไหนบนไหนค่ะบนไหนอ่า ดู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 ลิ้นหน่อยดูลิ้นหน่อยค่ะ อ้ามหน่อยอ้ามหน่อยอร่อยนะลูกนะอร่อยไหม อร่อยค่ะ โอ้ยอยากกินอีกเหรอ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อ่ะเรามีอีกนะครับผมอีกอันนึง โอ้โหนะครับเดี๋ยวเรามาปอก บอกยังไงครับอันนี้ก็โอ้โหตัวนี้แดงหน่อยนะฮะ โอ้โหนะครับ โอ้โหนี่ฮะสวยนะครับอันนี้สวยมากเลยนะครับผมทุกคน น่าจะหวานมากเลยนะ แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งลูก แป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวกินนะแป๊บหนึ่ง หิวแล้วเหรอ อ๋ออันนี้เอ็มไปก่อนนะน้ำจิ้มไปก่อน พ่อยังไม่ได้กินเลยนะครับผมอ่ะวันนี้เราก็ จะปอกแตงโมกันหน่อยนะ กินแบบ อร่อยอร่อยหน่อยนะครับวันนี้ อ่ะไม่ต้องกลัวนะมีดเราไม่คมนะครับผมนี่นะครับ อ่ะ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป้ง แป๊บหนึ่งนะ จะกินแล้วเหรอ แป๊บหนึ่ง จะแย่งไปจนได้นะ แป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่ง นี่นะครับอันนี้เป็นหวานมากเลยนะครับ หวานมากเลยครับผม ฮะหวานแล้ว หวานไหมแป้น โอ้หวานมาก แป้นหิวแล้วเหรอ พอยังไม่ได้กินเลยนะ ขอยังไงทำไงขอขอกินยังไง แป้นขอกินเหรอ แป้นหิวแล้วค่ะ โอ้โหหูจะแตกแล้วนะหิวแล้ว แป้นหิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะพ่อ อ้าปากบนอ้าปากบนหน่อยลูกบนหน่อย อ่ามามาลงมาต่ำๆหน่อยเร็ว โอเคนะครับผมนี่นะฮะ อ่ะอร่อยไหมกอดหน่อยเร็วมา กอดหน่อยค่ะ นะตีหน่อย แป้นหิวค่ะ ก็แตงโมครับมีสองลูกนะฮะก็ แบ่งๆกันกินนะครับ มีนิดมีหน่อยก็กินด้วยกันได้นะครับ แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ แป้นแป๊บหนึ่งลูก อ่ะหิวแล้วเหรอ บนหน่อยบนหน่อยครับบนหน่อยอืม เอาไปเอาไป กินเร็วมากเลยนะเพราะ จะกินจนได้เลยเนาะ หมดแล้วลูกไม่มี หมดแล้วนะ ไม่มีนะ อยากกินอีกเหรอหมดแล้ว ไม่มีลูกไม่มี เห็นหรือเปล่าเนี่ยหมดหมดแล้วนะ โอ้โหครับเห็นอยู่นะครับเห็นอยู่มีอยู่นะ นะแป้น พอแล้วเนาะ แป้นอิ่มอิ่มอิ่มแล้วเนาะ หิวเหรออยากกินอยากกินอีกเหรอ ทำไงคะอยากกินทำไงแป้นทำไงลูก ทำไงลูกขอบคุณสวยๆเร็ว ขอบคุณค่าสวยๆเร็วทำไง คุณค่าสวยยังไงลูกอ๋อแป้นหิวค่ะบอกยังบอกหิวยัง ทำไงบอกหิวทำไงลูก ส่งเสียงทำไง หิวค่ะ โอ้หิวนะครับผมนะเรามีอ่า อีกข้างหนึ่งอันสุดท้ายแล้วนะครับก็จะหมดแล้วนะครับผม อ่ะอยากกินอีกเหรอแป้น ขอบคุณค่ายังไงขอบคุณค่ายังไงขอบคุณค่าดีๆเหรอขอบคุณค่าสวย คุณค่าสวยยังไง หิวค่ะ อยากกินค่ะ อาปากบนหน่อยค่ะบนหน่อย บนหน่อยค่ะ บนบนสูงหิวค่ะบอกหิวยัง แป้นหิวแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะครับจะเป็นลูกสุดท้ายแล้วนะครับก็ไม่มีแล้วนะอ่ะบนหน่อยลูกบนหน่อยบนหน่อยค่ะ บนสูง บนหน่อยเดี๋ยวป้อนให้นะ จะลิ้นมา ลิ้นอยู่ไหนเอ่ย อ่ะอาปากบนสูงอ่ะหมดแล้วนะแป้นหมดแล้วนะ ไม่มีลูกหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้ว หมดแล้วนะ กินหญ้าไปก่อนลูกกินหญ้าไปก่อน ไม่มีแล้วแป้น ไม่มีลูกหมดแล้วหมดแล้วนะครับผมอ่ะสำรวจเลยลูกเอาเต็มที่เลย ไม่มี ดูครับ หมดแล้วนะ ดู อ๋อขอบคุณค่ะยังบ๊ายบาย เอฟ ซี ลูกบ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้เราก็มานั่ง กินหญ้าแล้วก็มากินแตงโมกันนะครับผมวันนี้ก็อากาศดีครับก็สบายดีนะครับออสก็สบายดีนะครับออสอยู่ด้านบนนะครับผมบ๊ายบาย เอฟ ซี นะลูกบ๊ายบาย บ๊ายบาย เอฟ ซี ค่ะ บ๊ายบายยัง ขอบคุณค่ะยังขอบคุณ เอฟ ซี นะลูก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยลูก ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ